แล้วมึงเดินเข้าไปไหมอ่ะ
กูโดนพายุ
ไอ้เฮียพายุมันมันพามึงมานี่ไม่ได้หรอกถ้ามึงไม่เดินมา ปิดหน้าบ้านปิดหน้าบ้านปิดหน้าบ้าน
แมงดาหน่อย ตามแก้แมงดาหน่อย
จุฬาโดดเข้าไปหินตัวนึงเข้าไปดูตัวตีหินมันตัวนึง
ไปเองไป
ติดพายุแรงให้หน่อยนุ๊ก โดดเลย
ทับเข้าไปเลยทับเข้าไปเลยทับเข้าไปเลย
เลยเข้าเลยไม่ต้องฆ่าแล้ว
ไม่ต้องฆ่าแล้วไม่ต้องฆ่าแล้วไปไปไป
ทงปิดธงดิ
ไปปิดหินเลยดีกว่าเลยเข้าหินเลยเข้าหินเลยต้องไปปิดที่หินต้องไปปิดที่หินเร็วๆไป ต้องปิดที่หินเดี๋ยวหมาเข้าเร็วๆ ยุไปให้เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวยุยื้อให้ยื้อให้
มามาปิดตรงหิน
ทีทีมาแล้ว
เกบากิ
เดี๋ยวโลกีมาแล้วโลกีกำลังมาเร็วๆพ้นหน้าวับก่อนพ้นหน้าวับก่อน
แม่งโดนแบบบัตรลัดไอ้สัตว์
จับหน่อยจับหน่อย
หน้าวับหมดหน้าวับ
แลนแลนแลนหน่อย แลนหน่อยแลนหน่อย
แลนไม่ออกแป๊บนึงออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เฮียแม่งโดนบัตรลัด
อยู่ไหนวะ
ยิงไปดอกเดียว
หมาเข้าจะเข้าตามมันนะ
ข้างหลังเหรอ
เออ
เข้าหินไปตีเลยเข้าหินไปตีเลย
ทีทีมาแล้ว
โอ้ยเฮียตรง
เข้าแล้ว
ตายเติมเลยตายเติมเลย
เพื่อนผืนให้หน่อย
โอ้ยเจอเสร็จแล้วบอกเลย
หลุดเลย
ไอ้กูหลุดแล้ว
ขโมยหลุดแล้วนะ
ตายว่ะ
กูโดนบัตรลัด
ตอกที่บ้านนู้นมีตัวเข้าไปหลายตัวอยู่อ่ะดูนะ
เป๊กมันอยู่ชั้น
ไอ้นี่ยู
ไอ้เหี้ยกูแบบกูเหนื่อย
ตอมบ้าตัวโลกีออกหน่อยดิตอมบ้าตัวโลกีออกหน่อยไอ้เติ้ล
เออเออ
เฮ้ยเคแทงแล้ว
โอ้ปั๊มไม่ได้เลยอ่ะค้างมาก
แข่งเต็มเลย โลกีหายแล้ว
แล้วแล้วแล้วขึ้นมาค่ะ
จับหมาแล้วอ่ะจับหมาแล้วจับหมาแล้ว จับหมาแล้ว
จะหมดแล้วข้างบนน่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเข้ามาเข้ามาอีกเข้ามาอีก
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปก่อน
แกว่าขอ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 
แก้แมงดาหน่อยแก้แมงดา
แม่งกูโดนไดมอนด์ตาย
หมดแล้ว
โอ้โหแม่งสัตว์เอ้ย
เออดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ข้างในข้างในไหวแล้วใช่ไหมจะได้ไม่เติม
หมดแล้วหมดแล้วข้างในหมดแล้ว
แจ้งแมงดาเลยช็อป ยิงได้ดอกเดียวอะดิ
คือกูไม่ได้ทำอะไรเลยกูดูอย่างเดียวเลยเมื่อกี้แม่งมัน <laughs> ไม่มีประโยชน์เลยค้างอยู่ไหน
อินสปายเข้าไหนนะ
สปายตามหลังมา
ไปไปทับเลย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 
แลนให้หน่อยเออโดนอะไรวะ
โอ้ยจะตายว่ะ
จับเลยชนะโดนจับ
จับแล้วจับแล้ว
หัวหน่อยหัวหน่อย
ไอ้ห่ากูว่าแล้วทำไมกูตาย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าตามไปฆ่าเลย
อย่าติดปาก
จับหน้าบ้านให้แล้วจับหน้าบ้านให้แล้วจับจับให้แล้วจับให้แล้ว
ทับมาทับเข้ามาทับเข้ามา
แตกขวา
หมดแล้ว
อ้าวไอ้นุกโดนอะไรตันเนี่ย
มันเฮลตายปะไปไปไป
บากีดันขึ้นมาตะวันหน่อย
ทำไมโหลดแท็กคิวไม่ผ่านเนี่ย
มีเครื่อง
ขาหน้าบ้านให้หมดข้างในมันวิ่งกันไปมั้งยังอ่ะชุล่าตามไปดูหน่อย
ไอ้กีมาไว้
เต็มแล้วมาเก็บมาเต็มแล้วฟังฟัง
ไอ้ชูล่าในกลุ่ม
ปุ๊บถอยไปหอไหมรอซิถอยหอแล้วโดนซิรอซิ
มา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 ถอยถอยถอยหอก่อนใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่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 น
เอายังอ่ะถอยถอยถอย
ติดเลยติดเลยติดเลยแล้วดันออกติดเลยแล้วดันออกต้องไปช่วยหน้าบ้านเดี๋ยวโดนปิด
ติดแล้ว
ดันออกดันออก
จับแล้ว
เก็บรอย
จับแล้วจับแล้วจับหมดจับหมด
เก็บรอยยันการ์ดเห็นไหมอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยโดนอะไรวะ
ดันออกดันออกมาอีก
จับแล้วจับแล้วจับแล้วโอ้ยสัตว์
รอยการ์ดต๊อกในกลุ่ม
ไอ้เต้นมึงระเบิดที่สัตว์
เบิร์ที่อะไร
ดันออกไปดันออกไป
เก็บไว้หินนี่
ดันออกไปดันออกไปดันออกไปหน้าทางเข้า
แค่นั้นนะครับ
ยิงโคเมตไป
เก็บมากี่เก็บมากี่เก็บ
ตาลตาลเอาโลกี้ตาลเอาโลกี้ขยับมาเลยตาล
จับไปแล้วนะวัดจับให้อยู่จับให้อยู่
เก็บเก็บในกลุ่มไม่เกียร์เก็บในกลุ่มไม่เกียร์
รูนมันในดงเออเออ
เอาไปตัวหินแบบนี้กูหินปะวะ
ลบโลกี้
ไอ้ที่โวมันหลุดออกมา
ทิ่มไปเมื่อกี้อ่ะ
ไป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 
ค้างแล้ว
เอาโลกี้ไม่หาย
อ๋อหน้าบ้านให้เคลียร์
มาแล้ว ปิดหน้าบ้านเลย
โดนโคเมตใครวะเนี่ยยืนอยู่ข้างๆเนี่ยข้างนี้ คนนี้เทียน
ปิดหน้าบ้านก่อนลูนพ้นลงหน้าวับชุล่าจับหน้าวับ
ค้างจังวะ
ยืนมายืนมาขวาล่างยืนมาขวาล่างเป็นแล้ว
หมานี่เจอลงกี่โมงเนี่ย
ไปไปดันออกเลยดันออกเลยดันออกดันออกทับทับ
ทับไหมว่ากูฆ่าหมดแล้วเนี่ย
แอสล็อตเดินสวนเข้าไปตัวนะ
ไอ้ฆ่ามันดิไอ้ตัวโอบีอ่ะ
ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
เฮ้ย
ไปไปกี่กันกี่มากี่มาลูนมาเดี๋ยวขยับปิดหน้าบ้าน ดันออกมาดันออกมา
จะหมดแล้วหน้าบ้านจะหมดแล้วนุก
ขวาขวาหมาอยู่ขวา
โอ้ยสัตว์กูเดินลงหน้าวับเฉยเลยเหี้ย
ค้างเลย
ใครตายวะ หมาทางซ้ายหนึ่งตัวแอปสลูดอะ
แมงดาติดแมงดา
ดีโนขวา
ไปมันเคลียร์กันเลยเดี๋ยวกูซ่อมเสื้อแบบ
ก๊อฟมายืนอะไรครับ
จับในกลุ่มจับในกลุ่ม
โอ้โหโดนเนียว
หมึกย่างหมึกย่าง อ้าวตายห่าเลยกู
กูเติม
มันเติมไหมเนี่ย
เติมเติม
หนูลงทางแมงแก้แมงดาหน่อย
โดนเฮลล่วงเลย
แจ็คแจ็คแจ็คอยู่ฝั่งซ้าย
ไหนวะ เจ๊แจ๊ค
เฮ้ยมึงไปหาเดียกอสก่อนดิ
แจ็ค
ชาโดเนี่ยชาโดชาโด
โต๊ะไอ้โต๊ะเอ้ยตายแล้วสัตว์
อย่าโดนจับแล้วโดนจับแล้ว
ห
หนิงหนิงจับต่อเลย
ใคร แม่งเดียววัวแป๊บเดียวตายแต่ พอเดียวปั๊บกูตอมฟิวเลย
ไป
ไปตอม
ดันลงมาเราดันลงมาเราดันลงมาดันลงมาติดล่างติดเดี๋ยวโดนติดอย่าเราเราต้องอย่าโดนติด
เฮ้ยชาโดหลุดไปแล้วพี่ต๊อก
เนี่ย ใคร
ชาโดหลุดไปหนึ่ง
ไหนไหนไหน
เออตามให้
ไอ้แจ็คตอสันอ่ะ
ไม่ไม่เรา
ใครแม่งบาดรัดไว้สัตว์
เรายืนติด เรายืนติดล่างแล้วก็พอใครมาเข้าดง วี ไอ พี ดงผักเราก็รอยิงให้เขามามายืนติดล่างมากลางๆนี่
ไปกิ้งหน่อย
ล่างไหน ดูลงทางรถล่าง
ไหนเอ่ย
ได้แล้วได้แล้ว
เขาหาไม่เจอบอกชื่อดิ
ชื่อเราเรียกยากว่ะ ชื่อเราฝรั่งฝรั่งอ่ะ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เออวันนี้เล่นไวหน่อย
ท็อปลุมภูมิพีได้เนี่ยติดหน้า
เฮ้ย
มาเองมาเอง
เฮ้ยไอสัตว์ใครที่กลัว
วอมไปวอมตัวจับวอม
damage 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 มันมา damage
ไอ้ลุนพ่นปีกแล้ว
ทีแรกสัตว์เอ้ย
เออสวย
อยู่ลงทางไหนเนี่ยแก้แมงดาหน่อย
เฮ้ยมันล้นแล้วหน้าบ้านมันล้นแล้วทับขึ้นมา
ดันขึ้นมาทับขึ้นมาสุราจับสุราจับ
โดนซิดเอ้ยใครใคร
รถไล่ในตี้หน่อย
แก้แมงดา
เลยเห็นชื่อแอนรถไล่ในตี้หน่อย
เฮ้ย
ไปแล้วได้แล้ว
เฮ้ยคิวเราไปไหนหมดวะ
อ้าวยูโฮรถไล่หน่อย
โวไว้นะโวไว้นะ
รถไล่หน่อย
เก้กับปากีเก้
เนี่ยโดนซิดว่ะ
บัตรลัดหน้าวาร์ปเลย
ได้ยังแอน
ไม่ได้
ไอ้นก
เจอยิงไปเลนเจอร์ยิงไป
ไอ้นกนกนิดหน่อย
ได้แล้ว
เกียร์แล้วหน่อย
แต่
ท็อปท็อปเกียร์แล้วนะ
โดนตีโอ้
ท็อปบนนี้ท็อป
พ้นพ้นอยู่เดินออกบ้านเฉยแล้วกู
ยืนติดล่างไว้ยืนติดล่างไว้รอรอซับรอซับเขา
นุกดิดดิดหน่อยดิ
เสร็จแล้วนะครับ
ปั่นเลนเจอร์หน่อย
ใครมี
ยืนติดล่างไว้เออโอ้ยทั้งโบทั้งบิ๊กอะโบกับทั้งบิ๊กขึ้นไปยิงข้างหน้าพอโบทั้งบิ๊กขึ้นไปยิงข้างหน้าที่เหลือติดล่างๆไว้
ไม่มีดกไม่มีโว
เออ
เพื่อนไอเติ้ลไปวางทรายหน้าบ้านเลย
ก้าววางซ้ายหน้าวาร์ปดิ
กูแหลกมาก
โลกีหายแล้วนะวางให้
เลย เฮ้ยหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วแหกแล้ว
หมดแล้ว
โลกีโลกีแตกแหกเข้ามาแล้ว
อย่าเดินขึ้นไปนะมันติดเรื่อยๆอยู่แล้วอย่าเดินขึ้นไป
เฮ้ยเด้งทีที
โอ้เฮียละกดฉี่ตอนนี้ด้วย
หนูลงทางแก้แมงดาให้หน่อย
อ๋องอ๋องเอาบากีมาเต้นแทนก่อนได้ไหมอ๋อง
ใส่ขวดตัวไม่เจออยู่ตรงไหนไม่รู้ เอาเก้ไปไหน
ในกลุ่มในกลุ่มในกลุ่มพักอะค่ายหน่อยในกลุ่มพัก
มันไม่หายบอกด้วยนะเพราะว่ามันค้าง
เกียร์แล้วเกียร์แล้วเกียร์แล้วไม่ใส่ของเนี่ยกดยายิงนี่เกียร์แล้วเนี่ย
เออเลนเจอร์ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อย
เรนเจอร์ไม่
ไล่ทีทีหน่อยไล่พวกทีทีหน่อย
ๆลงทางแก้แมงดาหนะครับโอเค
ไล่พวกทีทีหน่อยครับ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะแค่แมงดาหน่อยโอ้โหแม่งไปข้างหน้ามาเจ็บมาก
ชอบรับหน่อยครับ
รถรถไล่เคโลหน่อยรถไล่ตามตามรถไล่เคโลหน่อย
โอ้แม่งโดนสตาร์ซีตลอดเวลาพ่อของตาย
ในกลุ่มในกลุ่มชาโดเห็นไหมวิ่งไปแล้วน่ะ
เหมือนจะปลดให้แล้วอ่ะเหมือนจะใบให้เราด้วยอ่ะตัวเดียวเอง
ตัดแต่โม่ไอ้เหี้ย
จะคุยกับมันซะหน่อย
ก๊อฟก๊อฟจะไอ
บนเหรอ
เนี่ยนี่ไง
แก้แมงดาหน่อยครับ
ผมแม่งยิงกระตุกมาก
ยังไม่หายเลยอ่ะโอ้โหไอ้ทั้ง
ช็อป
ไอ้ทั้งระดับบิ๊กยิงหนุกไหมน่ะยิง
ช็อป
ยืนกันสองคนน่ะ
เนี่ย
เข้าดิเข้าดิ
ไปไปเข้าเลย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 
หายแล้ว
ไม่ได้
หมดจำหมดจำจำหมด
ไปไปเทเข้าหินเลยเทเข้าหินเลยเทเข้าหินเลย
จำหมดวิ่งวิ่งวิ่งให้ดีวิ่ง
วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียววิ่งไม่ฆ่าไม่ฆ่าวิ่งอย่างเดียว
โอ้ยสัตว์โดนเจอร์อีกแล้ว
แม่งบัตรลัดว่ะ
บัตรลัดว่ะ